เอาล่ะสวัสดีครับทุกคน กลับมาใหม่ครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ ครั้งนี้อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone Mode battlegrounds นั่นเองครับ มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ combo อะไรกันได้ เราจะมาเล่นฮีโร่แบบไหนกัน มาดูกันนะครับว่าเราจะไปได้อันดับที่เท่าไหร่ครับผม <laughs> ถ้าติด1ใน4ผมถือว่าผ่านนะ เพราะว่าถ้าเราได้ติด1ใน4เนี่ย คือแต้มยังไงก็ แทบจะบวกแล้วล่ะ ขึ้นอยู่กับว่าบวกเยอะน้อยเท่าไหร่ ถ้าเรายิ่งไปได้ดี ยิ่งบวกได้เยอะครับผม อันนี้เป็นฮีโร่ใหม่นะ ถ้าเรามีการอัปเกรด เราสามารถได้เงินเพิ่ม 2 ครับผม แล้วก็มิวฮาวมานาสตอม ซึ่งจะทำให้ minion เนี่ยจ่ายแค่ 2 ในด่านนี้มี Pirate มี Murloc Dragon Demon แล้วก็ Beast ไม่มี Mech ผมเอาเจ้า Forest Warden omu แล้วกันนะครับ โอเค อัพดาวขึ้นไปแล้วได้เงินมา 2 ก็พยายามที่จะคำนวณในจุดนี้ให้ดีๆ ใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์ มาครับ เอาละ โอ้ มีคนแพ้ไปแล้ว1คนครับ
What's the strategy this time, partner?
<laughs> คุณหมายความว่าอย่างไรเนี่ย คุณหมายความว่ายังไงเนี่ย เรากำลังจะสู้กับคนที่แพ้ไปแล้วครับ ทั้งๆที่เขายังไม่ได้เล่นเลยนะผมจะฟรีดบอร์ดอันนี้ไว้ ผมรู้สึกว่ามันมีความน่ารักในตัวอยู่ ได้เปรียบเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ตาแรก ตั้งแต่ตาแรก โหด่านนี้มีลาฟาร์มด้วยฮะ ถ้ามีลาฟาร์มผมจะเล่น ผมควรที่จะเก็บตัวลูกมากกว่าตัวแม่ เพราะว่าตัวแม่มันเรียกลูกได้ แต่ถ้าให้เขาตีได้ตัวลูกไป เขาจะไม่ได้ตัวแม่ เก็ตไหม ศพตั้งแต่ตาแรก โอเคครับ ผมจะช่วยย้ำคุณอีกทีหนึ่งครับ ทำเป็นเล่นไปเสมอกันเยอะมากเลย <laughs> เนี่ยผมกำลังจะสู้กับลาฟาร์มด้วย ผมอัพดาวครับ แล้วผมได้เงินใช่ไหม ผมขายตัวแม่ แล้วเล่นตัวลูก ฮึบ แมว เงา เขาเล่นอะไรบีส2ตัวเข้าโทเค็นเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเล่นอย่างเงี้ยดีละ แต่ต่อให้เขาได้ตัวลูกไปเขาก็มีประโยชน์ได้อยู่ดีนะ แต่ดีกว่าให้เขาได้ตัวแม่ครับ ยืนยันเรื่องนี้แหละ
You're doing great out there.
โอ้โห มันได้ตัวไหนไปมันก็โอเคครับ เอ้ย มันได้ตัวลูกโอเคก็ยังดี <laughs> แต่มันก็ได้สีทองไง แต่มันก็ยังดีนะ ดีกว่าให้มันได้ตัวลูกสีทองอีกตัวหนึ่งด้วย โอ้โห ถ้ามันได้ตัวแม่ผมไปนะ โอ้โห บอร์ดมันแข็งแกร่งมากเลย อัพดาวได้ ทันที
I got some fresh recruits for you.
น่า อิจฉาจริงๆเลยคนเรา เอาละ อุ้ย ผมเจอศพอีกแล้ว ในเมื่อเราเจอศพ มา เล่นไปจริงๆไม่ต้องเล่นก็ได้นะจริงๆผมซื้อ อัพดาวยังได้เลยตาเนี้ยแต่ว่าผมไม่อยากทำอย่างนั้น
You're doing great out there.
อย่างนี้ก็ ถือว่าแข็งแกร่งนะมี2คู่รอไว้เลยแล้วพอเราเจอศพ ข้อดีของเราคือเราเจอศพ2รอบแล้ว <laughs> จริงไหม ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะ8 damage นะกระแทกเข้าไปนะ เดี๋ยวไม่ใช่ผมจะเจอศพตลอดนี่สบายเลย โอ้ได้นี่ด้วย อัพตัวได้ตาเนี้ยผมสามารถที่จะอัพดาวได้แบบนี้แล้วผมจะได้เงินเพิ่มมาอีก2แล้วผมก็ซื้อรวมร่างหา4ดาวได้ทันที ไง4 8แล้วก็ได้4ดาว ไฮเมนก็ดีนะผมว่า หรือจะเอา Seed Breaker มาดิ ไฮเมนดีกว่านะ ผมต้องเอา Murloc ขึ้นหน้าก่อนในกรณีที่เขามี Murloc ด้วย ซึ่งเขามี Beast ครับ อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ เผื่อ Beast ของเขาเป็นแนวพวกหนูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง เขามีแมวโอเคเราชนะด้าน stat 1,000,000%นะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะลดดาวเราได้หมดเลยครับเขาลดดาวเราได้หมดเลย โอเคแต่เขาเตรียมแคทก้าไว้นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ โอเค โดนเข้าไปนี่แน่ อยากเจอศพอีกครับ ไม่ครับเจอลาฟาร์มอีกแล้วเฮ้ยดวงผมกับลาฟาร์มนี่รู้สึกว่าจะสมพงกันเหลือเกินนะ เนาะ ผมรี มีตัว buff Murloc ผมรีอีกที ผมอยากให้เขาได้อะไรที่มันไม่มีประโยชน์นะครับ ผมรีอีกทีหนึ่ง จริงๆเป็นไม่ใช่ play ที่ดีเลยการที่เรารีรัวๆอย่างเงี้ย เสียดายไม่งั้นรู้งี้เราอัพดาวดีกว่า แต่มันคือคำว่ารู้งี้ไง คำว่ารู้งี้นี่ มันคือมันสายไปแล้วนั่นเอง คือผมแทบจะการันตีให้เขาเนี่ย ได้เจ้าตัว33ตัวนี้ไปนะเนี่ยเนาะ เขายังมีบีทอยู่อะพอเขายังมีบีทอยู่ผมไม่อยากเอาตัวแมวให้เขา เป็นไปได้สูงมากแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาจะอัพมันไปแล้วนะอัพไป2ครั้งอาจจะเป็นแม่แมวกับลูกแมวไปก็ได้
You can stay.
แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ควรที่จะให้แบบ อะไรที่มันมีความเป็นไปได้กับทีมเขาเนี่ยเขามีเพียบเลยตัวทองครับ โชคดีนะที่เราเอาตัวนั้นขึ้นหน้ารับ damage หนักๆไปแล้ว1 EA ครับ โอ้ไม่ตายด้วยอย่างนี้โอเค เจ๊กลูก โอ้แล้วเขาตีตัวนั้นอ่ะไม่มีประโยชน์อะไรเลยดี โอเคโอ้เราแพ้เนี่ย แต่อย่างน้อยก็ยังดีนะที่ไม่ไปตีไอ้เจ้าตัวนี้ครับเพื่อเพิ่ม damage เข้ามาอีก สู้ลาฟาร์มเราสู้ยากจัง เนาะ ลาฟาร์มเป็นตัวที่เก่งนะ
Welcome back. How's it going out there?
ผมคงต้อง up แล้วว่ะเนาะ เขา up ผม up เราได้เงินเพิ่มเรารีได้ทีนึงหา4ดาวได้ เราได้ yes มาแต่ผมไม่ค่อยโอเคกับ yes เท่าไหร่เลย ไม่มีตัวอะไรที่ buff stat ได้เลยเหรอครับ มังกรดีๆมาแล้วครับมังกร ผมขายโทเค็นตัวหนึ่งแล้วมังกรมาก็ได้นะเนี่ย
You're down a minion and up a gold.
ตัวนี้เก่ง ผมเสียใจที่เราเสียในตานั้นไปอ่ะ ตัวนี้มันทีมอะไร pirate ต้องถล่มให้ตายก่อนเร็วๆอ่ะต้องถล่มมันเร็วๆครับ เอาฮะวันนี้ขึ้นก่อนก็ได้ ถ้าช้าเดี๋ยวมันอาจจะ buff ตัวเองขึ้นมาได้
Win this thing.
อะไรเนี่ย นี่ทีมคุณเหรอเนี่ย ไหนบอก pirate มีแม่หมีแซมเข้ามา1ตัว นี่ไงแม่หมี โอเค อย่างนั้นไม่ได้ลดดาวนะเพราะมันเกิดใหม่ครับ มังกรตัวนี้มันเก่งเพราะว่ามันมีความสามารถ reborn นั่นก็คือว่าตายแล้วเกิดใหม่ได้เกิดใหม่ใน HP แค่1แต่ว่า HP เขา1อยู่แล้วไม่มีผลนะ
Nice work out there.
อู้
Keep up the pressure.
แต่อย่างนี้สิ บัฟกันแบบว่าสนุกแน่เลยตานี้ คิดก่อนนะ มันจะเกะกะไง แวบ แวบ ปึ๊บ โอเคไม่น่ามีอะไรละ บอร์ดผมก็ถือว่ามีความน่ารักแซมอยู่นะ อย่างน้อยมีครบทุกสายผมกำลังรอ lightfang อยู่จะได้หรือเปล่า นี่แบบว่าจัดมาเพื่อ lightfang เลยแล้วเนี่ยคุณเลย นี่ไฮยีน่านั่นก็น่าสนใจไฮเมนนั่นแหละ ผมไม่เอาแล้วกันผมไม่เอาแล้วกัน ใจเข้มเอาไว้ก่อน เราไม่เผยความต้องการให้ใครเห็นง่ายๆ โอ้โห stat เขา น่ารักดีนะนั่นน่ะ แต่เราก็ใช่ย่อยนะ ของเขามีดีที่ตัวหน้าสุดใช่ไหมล่ะ แต่ตัวอื่นของเรามีความแข็งแกร่งเอาการอยู่นะ stat ใช้ได้ ตีไม่ดีเลยครับ โอ้ย ตีไม่ดีเลย แต่ไม่เป็นไร เหลือแค่นี้ละ เหลือแค่รุมถล่มเขา โอ้โห ไม่ตายด้วย เจ็บหนักนิดนึงนะ ไฮเมน4 เจ้านั่น3บวกตัวเองอีก4 11ครับ โอเค ผมว่าเอา spawner มาอีกดีกว่า สปอง กด up ไป ได้เงินเพิ่มขึ้นมา ประเด็นของผมคืออะไรรู้ไหม ผมจะรีหา5ดาวครับ โอ้ ได้ spawn แต่ตาที่เรากำลังจะสู้เนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะ แต่6ดาวตัวนี้อาจจะช่วยเราได้ครับ
It's not the strongest, but it'll fight
นะไหนดูสิ ได้อะไร มาเอ็กซ์น่าเหรอ เดมอน ถ้าเอาเดมอนเป็นตัวอิมมาม่านี่ผมว่าเข้มกว่านะ เอามา โอเค ให้คนอื่นไป โจมตีก่อน เฮ้ย จริงๆเอามาม่าขึ้นก่อน อย่างเงี้ยแหละ อย่างเงี้ยแหละ ผมค่อนข้างมั่นนะว่าเขาจะได้ตีก่อน พอเขาตีเราก่อนเสร็จ เจ้านี่จะเรียกพวก พอเรียกพวกมา1ตัว เจ้านี่ตีต่อ ได้รับการบัฟ2-2แต่ถามว่าเขาแข็งแกร่งไหมผมว่ามันก็แข็งแกร่งดีนะ เฮ้ย มีตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ ผมฟีดไว้ นี่ฮะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ Nat Peggle เลยอะ ไม่เคยเลยดีกว่า แต่ถ้าได้มาก็มีความน่าสนุก ทำไมทีมคุณมันแปลกๆครับ เพราะมันมีเรือยังไงล่ะ มันเป็นทีมโทเค็นนะ ซึ่งเหมาะสมนะกับการเล่นด้วย Dead Wing ตัวนี้นะครับ สมแล้ว โอ้ อย่างนั้นเรียกพวกสิครับ ขอบคุณครับ เรียกพวกอีกครับ นี่ โทเค็น โอ้ ได้ตัวดี เฮ้ย ตีเยี่ยมด้วย ออกมาอีก โห คุณกลัว ผมว่าคุณกลัว <laughs> เขาลดดาวได้หนักแล้วนั่นน่ะ ไม่งั้นเขาโดนอีกเยอะเลยอะ ไม่งั้นเขาตายนะเนี่ย ถ้าเขาสมมติว่าเขาไม่ได้ตีตัวขวาสุดอะ แนท มา ผมเชื่อมั่นในตัวคุณครับ ผมได้มันมาแล้วครับ ตัวที่ผมต้องการที่แท้ทรูครับ นั่นคือเจ้านี่ lightfang ขาย demon ตัวนี้ทิ้งไป ไม่ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้ว ผมกำลังคิดอยู่ว่า beast เราจะเปลี่ยนไหม ผมว่า beast เราเปลี่ยนได้นะ แต่เราก็ต้องเลือกอะว่าจะเอาตัวอะไร ที่จะไว้ตีข้างหน้าไว้ตีข้างหลัง หลีกทีหนึ่ง ไอ้นี่เก่งนะ แต่ผมอยากได้ตัว stat ดีกว่านี้ไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็ดี แต่มี lightfang อะผมก็ต้อง freeze อะยังไงผมก็ต้องทำอะ <laughs> แนทเพเกิลด้วยนะ เฮ้ยหาชอบ อันนี้หน้าไปกัน หน้ามาก่อน เฮ้ยไม่คุณอยู่หลังๆดีกว่า ผมไม่รู้จะเอาใครขึ้นหน้าเลยนะ ถ้าได้รับการ buff มา2รอบนี่โหโอเคมากเลย คุณดู value ของ lightfang ตัวนี้นะ buff ทุกตัวเนี้ยที่ไม่ใช่ที่มีธาตุนะ ที่มีสายผู้มีเผ่ากันแหละ บุมโอ้ย เท่ากับ buff 15นี่คือการ buff ของมันนะ เราได้ตีก่อนนะได้รับการ buff 2-2ก่อน แล้วมันฆ่าเราไม่ตายซะด้วยเราตีกลับครับ โหมันฆ่า lightfang ของเราไปซะแล้ว ต้องฆ่าแม่หมีให้ไวเลยครับตัวขวาสุดนั้นเอ้ยแต่ถ้าตีตัวอื่นให้ตายก่อนที่แม่หมีจะได้ทำงานก็ได้อยู่นะ วู้ได้ตัวดีด้วย <laughs> ตีดีแนทเบเกิลให้อะไรผมเมอร์ล็อก <laughs> แต่ทีมเขาเข้มอยู่นะไอ้เอ้ยแม่หมีตายละ โอ้ย 13-1 เศร้าเลยอ่ะนี่ผมแพ้นะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ผมแย่แน่เลยอ่ะ ผมรีบตี 13-1 นั้นให้ได้อ่ะเฮ้ยอาจเสมอได้นะถ้าเราตีหนูอีกทีหนึ่งอ่ะ แล้วทีเนี้ยเราตี 13-1 ครับ ไม่โอ้โหถ้าหันไปตีขวาเสมอทันทีเลย นะพอเจ้าเนี่ยจะ spawn ตัวลูกออกมาให้เรานะให้ผมแล้วผมก็ตีคืน แหมถือว่านิดเดียวถือว่านิดเดียวไม่เป็นไร ผมขอเวลาในการปั๊ม lightfang นี่ก่อน ผมไม่รีบ ถ้าได้ lightfang ก็ดีเหมือนกันนะถ้าผมได้มานะ จะดีมากเลยอะ ผมอยากได้พิษมอลล็อกพวกนี้ผมไม่ได้หยิบโอ้ได้มาละนี่ไง คือผมไม่สามารถอะดิ คือเล่นบอร์ดแบบนี้ก็มีความเศร้าหนึ่งเรื่องนะคือผมไม่สามารถขายอะไรได้เลยอะ ต้องรีบหา lightfang อีกตัวหนึ่งจริงๆอยากโยน lightfang ลงไปมากเลยนะแต่ว่ามันทำลายทุกอย่างของผมนะ ต้องยอมนะต้องยอมอม lightfang เอาไว้ก่อนตาหนึ่งเพราะเราสู้กับคนนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่อ่ะ เขาตีบอท27ใช่ไหมเขากี่ดาวเขา5ดาว27ว่าบอทเขารวมได้22 คือผมต้องการเวลาครับ ผมต้องการเวลาเพื่อให้ทีมผมมัน buff ขึ้นมาก่อนอะ เพราะ เฮ้ยมันไม่ใช่ lightfang สิไอ้เนี่ยเออถูกแล้วต้องให้ lightfang อะ buff เออ เรียกพวก Defense เอาไว้ ตีได้ไพ่ฟรีครับโอ้ยได้ lightfang ครับโอ้ <laughs> ผมเกิดมาเพื่ออะไรมันจริงๆ ผมเกิดมาเพื่อ lightfang จริง ๆ เลย <laughs> เฮ้ย ไม่เคยเจอ มา หลายคนอาจจะคิดนะว่าการหยิบ ไอ้ไพ่นัทเพเกิลมาเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แย่ได้ lightfang ขอบคุณมากคุณนัทเพเกิลเอ้ยผมเคยใช้ในคลิปก่อนๆนี่ผมจำได้นัทเพเกิลก็ให้ card ดีกับผม แหม สุดยอดไปเลยนะเนี่ยได้ lightfang อีกตัวด้วย <laughs> โอ้ยจะอะไรมากมายนะแต่ผมไม่เอาแล้ว เอาเป็นดาวสูงไปเลยไหม ไม่จำเป็นนะเนอะผมว่า lightfang ผมเอาตัวเดียวเพราะบอร์ดผมไม่มีที่ให้วางแล้ว แต่ไอ้ spawner ไอ้ตัวหน้าเนี่ยแหละตัวขวางผมเลย จริงๆเอาออกได้นะ spawn อะถือ lightfang มาก่อนแล้วกัน <laughs> ถือ lightfang มาก่อน รีผมไม่เปลี่ยนอะไรเยอะ buff beast เหรอแต่ก่อนอื่น first thing first ขายเข้าไป แล้วก็รีอีกที Buff มาหลอกสองที ผมเล่น lightfang ก่อน จะได้เช็คนะว่าผมจะต้องขาย spawn เปล่า ก็ต้องเอาอิมมาม่าเนาะ ผมไม่จำเป็นต้องขาย spawn อ่ะ ผมรีไปแล้วกัน ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วอ่ะ <coughs> น่าเล่น lightfang อีกตัว ตอนนี้เราจะโหดด้วย lightfang ครับ ขอตีก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ โอเค มันตีดีวายชิลรอด buff ปุ๊บ ถึงแม้มันจะมีพิษ stat ของเขา โอ้โห แนทเราตายซะละ key card ของเราครับ key card นะ ในการตายเกิดนะเรียกพวกนะ ตายไปแล้วครับ แต่ไม่เป็นไร เรามีมาม่า ตัวแม่ครับ นี่คุณตีมาผมเรียกพวก ตีคืน ผมเรียกพวก โอ้โห <laughs> ดาวสูงด้วยสิ เนี่ยเหมาแกนิสนะครับ ดาวสูง ถล่มหน้าเข้าไปหนึ่งซิงเกิลหนึ่ง EA จัดไป แหมทีม lightfang จริง ทีมเนี้ยเกิดมาเพื่อ lightfang เลยนะ
Keep up the pressure.
จริง Defender of Argus อะผมชอบ ผมเอามาเผื่อไว้ก่อน ไอ้นี่ก็ดี ได้เวลาขายแนทแล้วมั้ง แนทเพเกิล เหมือนเป็นตัวเดียวที่ไม่ค่อยแบบอะไรเอ่ยไม่เข้าพวกแนทเพเกิลเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ผมจะไม่ขายใครทั้งนั้น แนทเพเกิลช่วยผมมาแล้ว จริงไหมทุกคนคุณต้องยอมรับในสิ่งนี้ ผมยอมรับครับ ถ้าผมขายแนทเพเกิลยังจะเอาจะขายมันอยู่นะ ถ้าจะขายขายสปอนดีกว่า ทีนี้ก็ใส่ DY Shield ทอนให้กับใครดี ใช่แค่ lightfang ดีกว่า ไม่ ผมจะเอามา buff ด้วย ใส่ให้กับมังกรก็ได้อะ
My shield for Argus.
Buff รีไปทีนึง double lightfang จัดไป โอเค โอ้โห ทีมนี้นี่คือผมทำมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ เหมือนจัดทีมมาเพื่อ lightfang โดยเฉพาะ โอเค แต่ตอนเนี้ย มาคอผมไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ไม่มีความสามารถตัวไหนที่ให้นั่นไง ลุงนี้ถ้าเปลี่ยนไอ้นี้เป็นไฮดราจะโหดกว่านี้เยอะเลย ซึ่งเขามีครับ โอ้ทีมนี้เราแพ้นะเนี่ย โห ทีมเข้มมากเลยอะ ตีดี โอ้โห ถ้าเขาตีขวาเขาตายไปแล้วนะนั่นน่ะ แย่ครับ ตอนนี้เราแพ้ยับครับ พยายามจะเถียง เรียกพวก พยายามจะเถียงชีวิต เอื้อตายอยู่ดีเนาะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังไม่แพ้เราฟาร์มเข้มมาก คนนี้นี่แหละ แย่งตัวบีทไปเยอะ โอ้ยคุณเหลือหนึ่งนะเหลือหนึ่งนะ ไม่ตายครับ เถียงชีวิตไม่ยอมพ่ายแพ้ ผมขอสู้กับศพ ไม่ ผมสู้กับที่สอง เศร้า สู้กับที่สองเนี่ยนะ มาคอผมไม่มีประโยชน์เลยตอนนี้ รีบไป สปอนเนาะ ไม่ มันมีตัวดีๆอยู่ มันมีตัวดีๆให้ผมเล่นได้อยู่ โอ้ มาม่า เอาสิ ผมอาจจะได้จากตรงนี้ก็ได้นะ แต่ก่อนอื่นผมจะเล่นอากัสกัน
My shield for Argus.
ตีดู เจอไหม ไม่เจอ เศร้าเลย หาจากเจ้านี่ก็ได้ ไม่เจออยู่ดีนะเนี่ย เศร้าเลย เศร้าจริงจัง ก็ต้องมาเอ็กซ์หน้านะ น่าจะดีที่สุด หวังว่าเราจะชนะเขาได้นะทีมบีสคนเนี้ย มาคอไม่จำเป็นนะผมเอาเจ้าพวก lightfang ขึ้นก่อนยังได้เลย อัพ2ครั้งเลยเหรอ บีส6ตัวอัพ2ครั้ง โอ้โห เฮ้ย อาจได้อยู่ ขอให้มันไปได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่การ buff มันได้การ buff กำลังที่แบบให้มันได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่การ buff อะแต่มันดันได้ไง โชคดีนะเราอะหืโอ้โหตีดีด้วยดีมาคอ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ตายแล้ว เรียกคุณแม่ ไม่ผมแพ้ <laughs> เลือดมันเหลือหนึ่งแต่มันยังรอดได้ เฮ้ยทำไมเราต้องมาเจอกันเองตาดีด้วยเนี่ยทำไมผมไม่เจอศพ ผมจะได้ที่หนึ่งไงได้สู้กับใครก็ได้ที่เหลือรอดอยู่ ทีม lightfang ต้องจบเกมลงนะบัดนี้นะครับ ไม่มีทางแล้วอะ พยายามจะเถียง แต่สุดท้ายแล้วการเถียงนี้ ฆ่าหนูได้ตัวหนึ่ง <laughs> และก็โดน boost power ครับปุ๊บ ตัวแตกไม่เป็นไร ทีม lightfang ของเรา จบเฮไปแล้วครับ <laughs> ได้ที่3ก็ยังดีบวกแต้มอะนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะสำหรับตัวผมอะใช้ได้
Keep up the pressure.
เอาละครับว่าจบมันไปนะครับกับการเล่น Battleground ในครั้งนี้ ทีม lightfang ของเราไปได้ไม่ถึงฝัน ผมไม่เจอไอ้เจ้าที่เป็นแบบทุกธาตุทุกเผ่าด้วย ถ้าได้ตัวนั้นมานะโอ้โห แล้วผมมีหลายเผ่าอย่างเงี้ย มัน adapt สนุกเลยอะแต่ผมไม่ได้มา เศร้าถ้าผมได้นะ นิดเดียวเท่านั้นเอง อีกก้าวเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่เป็นไร ผมได้รับความสนุกสนานมามากพอสำหรับคลิปนี้แล้วล่ะครับ เอาละครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผม PunzaHoney คงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม